สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกของชีวสถิติ ซึ่งเปรียบเสมือนเข็มทิศนำทางนักวิจัยสาธารณสุขค่ะ คำว่าการวิจัยหรือ Research แท้จริงแล้วมาจาก Research คือการค้นหาความจริงซ้ำๆอย่างเป็นระบบ เพื่อเปลี่ยนจากการใช้แค่ประสบการณ์ มาสู่การใช้หลักฐานและเหตุผลที่น่าเชื่อถือค่ะ การเดินทางเริ่มจากการเลือกกระบวนทัศน์ว่าจะมองความจริงผ่านตัวเลข เชิงปริมาณ หรือบริบทสังคม เชิงคุณภาพ เมื่อได้ข้อมูลมาแล้ว เราต้องสำรวจภูมิประเทศด้วยสถิติเชิงพรรณนาครับ คือการหาจุดกึ่งกลางอย่างค่าเฉลี่ย หรือ mean หรือมัธยฐาน หรือ median และดูความกว้างของข้อมูลด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือ เอส ดี เพื่อให้เข้าใจลักษณะข้อมูลในมือครับ จากนั้นเราจะยกระดับสู่การพยากรณ์ด้วยการแจกแจงความน่าจะเป็น โดยเฉพาะรูปทรงระฆังคว่ำหรือ normal distribution ที่เป็นหัวใจสำคัญ และในยุคปัจจุบัน เรามีเครื่องมือที่ทรงพลังคือโปรแกรม R และ R Studio ค่ะ ซึ่งช่วยให้เราจัดการข้อมูลที่ซับซ้อน และเขียนโค้ดเพื่อวิเคราะห์ผลได้อย่างแม่นยำ สรุปแล้ว ชีวสถิติไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขครับ แต่คือกระบวนการที่จะพาเราเดินทางจากคำถามว่าทำไม ผ่านระเบียบวิธีวิจัย จนไปถึงปลายทางคือ Insight หรือองค์ความรู้ใหม่ ที่จะนำไปสู่การพัฒนาสุขภาพช่องปากของประชาชนได้อย่างยั่งยืนครับ ขอบคุณครับ